มาแล้วครับพี่ออกรถ10 บาทไม่มีจ่ายเพิ่มรอปล่อยหมดนี่ใครอยากได้พรุ่งนี้บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับกับโปรโมชั่นอั่งเปา100,000เป็นไงออกรถ10 บาทไม่มีจ่ายเพิ่มมีแบงค์10อย่างนี้มารับอั่งเปาอีก100,000และ10 คนแรกที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาแล้วพี่บอกว่าอยากได้ทั้งอั่งเปาอยากได้ทั้งทองแล้วแชร์รัวๆนะเอาทองไปอีก1 เส้นสุดยอดไหมครับ
สุดยอด
เหมือนที่บอกครับติดต่อเข้ามาเลยครับที่เบอร์
823591427 ครับ
หรืออะไรมาที่
เบอร์นี้ได้ครับผม
เหมือนที่บอกครับพี่ออกรถ10 บาทรับ100,000ทอง1เส้นแต่งหนักจัดเต็มไม่มีเก็บเพิ่มเหมือนรถคันนี้ดูดิ roll bar ซุ้มล้อบทนี้10 บาทค่ามันธรรมดาไปเอาแบบนี้ไปเลยพี่เป็นไงด่วนนะครับพรุ่งนี้อั่งเปาวันสุดท้ายโอ้โหเห็นคลิปนี้ก็ต้องรีบจองนะนี่เดี๋ยวผมมีของขวัญจากญี่ปุ่นให้อันนี้คือลูกค้ารอรับรถหมดเลยนะขายให้ดีเลยนะผมมาดูนี่ครับดูเตรียมปล่อยอีกคัน1 2 3 4 5 6เหนื่อยนะเนี่ยมันเยอะมันเหนื่อยนะป่ะนะเอาเมื่อกี้ถึงเลขไหนแล้วเอานับใหม่นับใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นี่10 คนแรกรับของขวัญจากญี่ปุ่นเพิ่งไปญี่ปุ่นมาเป็นไงครับทุกอย่างผมคิดถึงลูกค้าเสมอใครสนใจอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งทุกช่องทางขอบคุณมากครับ